ในวันที่ฟ้าสดใส ต้นไม้ร่มรื่น และเต็มไปด้วยเหล่า ตัวละครน่ารัก ในแบบฉบับมินเนี่ยนของตัวสีเขียว สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับนะครับ และนี่คือ Nunu Spirit ดวงวิญญาณเหล่าต้นไม้ที่ออกมาเพ่นพ่าน พร้อมมอบความสนุกให้กับทุกคน ใครที่ต้องการนะครับ ปลูกต้นไม้ในโลกแห่งความเป็นจริง ด้วยการเล่นนะ ก็ต้องไม่พลาดกับเกมนี้เลย เออเกมนี้เนี่ยเป็นสไตล์การปลูกต้นไม้นะครับ ที่ เอ่อเขาจะบันทึกนะครับ ป่า แต่มันเป็นป่าแบบจริงๆครับ ก็คือช่วยลดโอโซนในขณะที่คุณเล่นเกมเพื่อรับเป็น nunu นะครับ เหมือนกับว่าเออเขาจะพูดว่าการขุดใช่ไหมมันก็จะทำลายธรรมชาตินู่นนี่นั่น แต่ว่าวันนี้เรามาเล่นเกมตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นการขุดเหรียญนะครับ ที่อยู่บน chain Ethereum chain คุณภาพที่ทุกคนก็เข้าใจว่าค่าแก๊สเนี่ยแพงมากๆ ใช่ไหมครับ อ่า ก็คือในเกมนี้เนี่ยมันจะรวมเหล่านะครับ วิญญาณธรรมชาติสุดน่ารักที่เป็นภาพแบบสามมิติ และด้วยเกมนะครับที่เป็นรูปแบบของการปาร์ตี้ การแข่ง ที่เป็นการแข่งขันแบบ วี ไอ พี เอ้ย พี วี พี ไม่ใช่ วี ไอ พี นะ พี วี พี นะ เออ ก็คือเป็นการแข่งนะครับในพื้นที่ต่างๆ มันก็จะมีสนามแบบเป็นลาวา เป็นแบบหิมะ เป็นนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไร ซึ่ง NFT ของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นทรัพย์สินแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ครับ เป็นตัวละคร สอง ก็คือเป็นเหรียญนะ เป็นเหรียญเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม เหรียญด้วยกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ใช้ในระบบ เป็นเหรียญเอาง่ายๆว่าเป็นเหรียญใหญ่นะ แล้วก็มีเหรียญรองก็คือ เอ็น เอ็น ที เหรียญ เอ่อ เหรียญรองนะครับ แล้วก็มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งก็คือ เอ็น ยู จี โอ นะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรองเหมือนกัน และนี่คือเรา partner นะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนี่ย อันนี้คือเห็นบ่อยมากเลย อืม แล้วก็มาดูอันต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรา เกมนี้ dev เปิดหน้านะครับ เราสามารถดูหน้าจากได้ตรงนี้เลย ก็มีการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ เรามาดูในเรื่องของเกมกันดีกว่า อืม เกมนะครับ หนึ่ง สนุก ทำยังไงครับ ก็เล่นสนุก สอง คือ NFT ที่สะสมได้ สาม คือการกระทำบนนิเวศวิทยาศาสตร์นะ คือตัวเกมนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาบอกว่า NFT ของเราเนี่ยเวลาสะสมเราสามารถขายแบบเรียกว่ามันเป็นคุณภาพได้นะครับ แล้วก็ยังมีแลนด์อีกด้วยนะ อืม ซึ่งตัวเกมเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นการแข่งปากัวนะครับ คือวิ่งแข่งกันนั่นแหละนะ และเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะตกแต่งบ้านของเรา แล้วก็สามารถที่จะเอ่อลุ้นของขวัญเนี่ยครับ มันจะมีกิจกรรมต่างๆใช่ไหม สามารถลุ้นได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปลูกต้นกล้านะครับ มันก็เริ่มต้นนะการเติบโตเหมือนกับว่าเราปลูกต้นไม้จริงๆนะครับภายในเกม ซึ่งมันก็มีการเติบโตนะครับ จะขยายแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็น Nunu Spirit และเป็นพี่นะครับ เป็นฟี่ เป็นฟี่ <laughs> อันนี้คือระยะสุดท้ายนะครับของชีวิต nunu ที่หยั่งรากและสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นต้นไม้ในโลกแห่งความจริง เป็นจริง หรือเฉพาะก้านไม้ใหญ่ที่มีลักษณะสืบทอดกันมานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบบต้นไม้จริงๆครับ ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ อ่า เห็นไหม เล่นเพื่อรับนะ ก็เป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่นะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้นะ ก็คือพัฒนาเห็นไหมครับ พัฒนาปึ้งโดยการใช้ตัวเหรียญตัวนี้ครับ พอเราได้ reward มาปั๊บ เราขาย trade ปุ๊บเป็นเหรียญนี้ เอาเหรียญนี้เนี่ยมาทำการ เอ่อ ปวิวัฒนาการปุ๊บเป็นอันนี้ไปเพย์ เพย์ได้นี้มา อันนี้หมุนเข้ามาอันนี้ แล้วก็เติบโตเป็นเหรียญนี้ มันก็ช่วยลดโอโซนจริงๆนะครับ มีการเติบโตกับ เอ่อ ตอบโต้กับโลกของเกม และไม่สามารถสร้างด้วยวิธีอื่น สามารถสร้างในตลาด และใช้เป็นสกุล เอ่อ สกุลจริง โอเคครับ แล้วอันต่อมานะครับ โทเค็น นี่ครับ โทเค็นก็จะเป็นสินทรัพย์ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ เอ แวก นะครับ ใช้งานบน เอ แวก ก็เป็นเหรียญคุณภาพนะ เป็น chain อ่า tokenomics นะครับ เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม แล้วก็แต่ละสำรายได้ส่วนหนึ่งอัตโนมัติและเพื่อเข้าคลังเช็คกิจกรรมปลูกป่า มันก็จะมีกิจกรรมปลูกป่าด้วยนะครับ จะมีส่วนแบ่งนะครับที่ไปทำการปลูกนะครับ รักโลกจริงๆนะ ก็ถือว่าเราก็ได้ช่วย สร้างแบบว่าอาณานิคมนะครับ ของการปลูกต้นไม้จริงๆ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัว White Paper เอกสารอยู่นี่ เราก็สามารถมาดูในหน้านี้ได้นะครับ ว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะ รายละเอียดนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนที่แอดเปิดให้ดูเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับ nunu นี่ครับ ก็เป็นรายละเอียด แล้วก็มีการเติบโตแบบนี้นะครับ เป็นร่างแรกนะครับ เป็น เป็นต้นอ่อน แล้วก็เป็นต้นกล้า แล้วก็เป็นแบบตัวโตเต็มวัยนั่นเองนะ ก็สามารถแบ่งได้ตามการเติบโต แล้วก็จะมีแมปต่างๆด้วยนะครับ พร้อมกับบ้านที่เราสามารถตกแต่งได้ ก็เรียกว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าเล่น น่าติดตามจริงๆนะ อ่า ก็อยู่บนเชนคุณภาพนะครับ อย่าง Ethereum นั่นเอง เดฟก็เปิดหน้าแล้วก็มีแมปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมปที่มีฝน แมปที่มีไฟ แมปที่แบบเป็นธรรมชาติปกติ ก็เรียกว่ามีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจจริงๆนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ประมาณถ้าดูเราดูจาก roadmap นะครับ เดี๋ยวดู roadmap กันก่อนเนาะ roadmap อยู่ไหนเอ่ย สงสัยต้องเข้าไปดูในนี้ สำรวจเกม เอกสาร roadmap roadmap เมื่อกี้ข้าม roadmap ไปแล้ว roadmap ส่วน roadmap นะครับ เขาจะมีการเปิด ในวันที่ กุมภานะครับ ในเดือนสองกุมภา แต่วันที่ยังไม่ได้ระบุเนาะ ก็เป็น Alpha Test ตัว Play Game ก็เดี๋ยวรับชมกันนะครับ ในเดือนหน้า แล้วก็จะมีเป็น Alpha อย่างอื่นอีก แล้วก็จะมีเรื่อง Public เนี่ย จะเปิดจริงๆก็คือเป็น คิว สาม นะครับ หรือว่าเดือนประมาณเดือนเมษาที่เขาจะเปิดให้เล่น อืม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้า จะมีเกมอะไรใหม่ๆ หรือว่ากาวเกมอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวเกมให้ดูนะครับ ว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ในส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม และก็ลองคิดวิเคราะห์ดูกันนะครับ ว่าตัวเกมนี้เนี่ยเราอยากจะเล่นและอยากจะลงทุนในการเล่นหรือไม่นะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับใน ปีต่อๆไปนะครับ หรือว่าในช่วงของเดือนนี้เนี่ยหรือกระแสเนี่ยจะเป็นเกมแนว Play to Earn ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการเล่นเกมจริงๆนะครับ อาจจะต้องเลือกเกมที่เหมาะกับเรา แล้วก็อยากจะลงทุนด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ที่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย